ดาราเข้ามาเยอะเลยเธอ เธอดูสิแต่ละคนอู้ยเป็นขบวนใหญ่โตนะคะ
อุ้ยดีใจจังได้ออกช่องพี่บอย
น้องก้อยก็มา น้องก้อยก็มา เป็นชาวภูเก็ตมาต้อนรับอะเหรอ
มาต้อนรับ
อันนั้นอะไรอะคะ คังคูใบเหรอ
อะไร
คังคูใบ
วันนี้ไม่ค้างแล้วค่ะรุ่นนี้
<laughs> นี่เธอน้องเต่าน้องเต่า ทำไมต้องสวยอะคะ
โมริยะนี้เลยเพราะว่าองค์องค์เทพองค์เทพเขาจะได้รักเรา
โมริยา โมริยา โมริยา
กำหนดเอาไว้เท่านั้น
ฝนตกค่ะ
ฝนตกครับแต่เราไม่ยอมแพ้นะครับ
ใช่
อ่าเรามาด้วยความศรัทธานะครับนะพี่บอยเนาะ
ใช่
ครับ
มองกล้องฉันค่ะ น้องพี่บอย เดิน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 
หนูแบบเสียบเลยนะหนูเสียบ
โมริยา
เขาบอกว่าขวัญ อุษามณีสวยมากจริงเหรอ
หนูก็เลยบอกว่าอ๋อทราบค่ะ
ปฏิเสธมากระเดโล ปฏิเสธมากระเดโล
พี่อ่านสอนพี่อ่านสอน
เขาบอกว่าไงนะ
บอกว่าทราบค่ะ ให้บอกเขาไปเลยว่าทราบขอหนูทราบค่ะ
ทราบค่ะว่าหนูสวย ทำไมฝนตกอ่ะ
ก็คาริบอกว่าจะปักตะไคร้ก็เลยแบบว่าคาริสา บอกว่าจะปักตะไคร้ให้ งงมากปักยังไงให้ฝนลงขนาดเนี้ยแต่คือน้ำมนต์ค่ะเรามองในมุมดีว่าเป็นน้ำมนต์ค่ะใช่น้ำมนต์
วันนี้ลูกสาวมาเยอะเลยเนาะ
มาเยอะมากต้องขอบคุณมากแค่สะกิดก็ติดแล้วไวมากเรื่องทำบุญเรื่องมูต้องพวกเขาเลยโดยเฉพาะอุษามณีค่ะ
แน่ใจเหรอว่าขวัญรู้เรื่องว่ามางานอะไรถามขวัญหรือยัง
ขวัญรู้เรื่องไหมว่ามางานอะไร
หนูรู้มางานพ่อพระพิฆเนศเป็นงานของจังหวัดแล้ววันนี้เป็นวันอาราตี แล้วเราสามารถมาขอพรได้
เดี๋ยวนี้แม่นมาก
เดี๋ยวนี้มาคือมีจุดประสงค์ในการขอ แล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆด้วย
เนี่ยทั้งหลังคนนี้ คาริรู้ไหมมาทำอะไรวันนี้
รู้ค่ะวันนี้นะคะ เป็นการที่ยิ่งใหญ่มากต้องล็อกวันข้ามปีต่อเนื่องทุกปีเพราะว่าหนึ่งปีจัดครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าในระหว่างสัปดาห์เราก็ยังขอพรนะคะ หรือว่าเขาเรียกภาวนาได้อยู่ แต่ว่างานนี้สำคัญมากถ้าปีนี้ไม่ได้มานะคะ ปีหน้าห้ามพลาดปีเดียวมีครั้งเดียวค่ะ
แล้วงานนี้มีชื่องานว่า
คเณศจตุรถีครับ
แม่นเป๊ะทุก สคริปต์เป๊ะทุกคนเลย
เปิดทางให้เห็นดาราเลยค่ะเปิดทางให้
สวย
สวยเนาะ
เดี๋ยวหนูหิ้วตามไป เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ
ครับเดินมาเลย พี่ๆเหล่าเซเลบริตี้ครับ โมเรีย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 
जय जय माँ महिषासुरमर्दिनि हम।